สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกม เราจะมา reaction skibidi toilet อี พี ห้าสี่ part หนึ่ง ซึ่งเขาก็บอกไว้อยู่นะว่ามันเป็นแบบ อี พี ยาว แล้ว ชัดเจนเลยว่า อี พี นี้เกิดอะไรขึ้นจากตรงนี้ เป๊ะ คิริโตะ มาเริ่ม เริ่มแรกมี cameraman สามตัว หนทางการช่วยไททันสปีกเกอร์แมนหายไปแล้ว ตอนนี้ เหลือ เหลือแค่ไททัน cameraman เอ๊ะ นั่นมัน <gasps> ดาฟักบูมแน่นอน โอเค เข้าเรื่องหลักเลย แล้วก็วัน แล้วก็ใน part เนี้ย มีความ เอ่อ เหมือนว่าจะมีความสามารถใหม่เพิ่มขึ้น ก็คือจะมีการกล้องอ่ะ เอ่อ เอากล้องหดเข้าไปแล้วเอา เอาปืนออกมาแทน แล้วก็มีตรง ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ปิดลำแสงเอาไว้ ส่วนการยิงลำแสงมีคนหลายคนเขาคิดว่ามันเป็นอันเนี้ย เป็นการยิง ยิงแบบ แบบ เอ่อ ยิงกระสุนไป แต่มันเป็นการสายแสงแล้ว เอ๊ะ สะ สะฉายแสงแล้วระเบิด เดี๋ยว โล่ไม้ โล่ไม้ ใช้ เดี๋ยว แต่ก่อนมันเป็นโล่ไม้แบบนี้ไหม เอา คือแต่ก่อนเป็นโล่เหล็ก เอฟ บี ไอ นะ เอาใหม่หน่อย เมื่อกี้ ใช่ โล่ไม้ อือยิงต่อ มาดูด มาอื้อเคียง เป้าหมายของเราคือต้องเอาออก ไม่ ไม่ใช่มาฆ่า เอา G-Man ร่างใหม่มา มีหกกระบอก พร้อมแว่นตา เดี๋ยว มีหูฟังด้วย เอา อ๋อ ใช่ใช่ใช่ หูฟังเอามาไว้กันสปีกเกอร์ อืม อือกระโจนใส่หน้าเลย เดี๋ยว คิริโตะ อือช่วย เร็วๆ นั่นไง ไม่ ไม่ คิริโตะ คิริโตะกลายเป็นอนาคินไปแล้ว คิริโตะกลายเป็นอนาคิน ทำไม คิริโตะต้องกลายเป็นอนาคินด้วย คิริโตะกลายเป็นอนาคินไปแล้ว คิริโตะ คิริโตะกลายเป็นอนาคิน แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่กลายเป็นอนาคินหนึ่งส่วนสี่ โอเค ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ไม่น่าชอบแล้วแหละ คิริโตะตายขนาดเนี้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ บ๊ายบาย